ร่วมบุญ
เพิ่นมาก่อนเจ้าแล้วเพิ่นมา
นะครับในส่วนของ
ประชาสัมพันธ์ไปยังญาติธรรมที่หิวข้าวนะครับ
น้ำมนต์
ลูกมือยายจิ๊บนะครับ คุณยายจิ๊บนะครับหากได้ยินเสียงผมนะครับ
วันเดือนปีเกิดอายุครับผม
ลูกชิ้นนิ่มก็จะได้ ตกไปยังท้องทุกท่านนะครับ ยกเก้าอี้ก็ได้บุญเก็บขยะก็ได้บุญนะครับเพราะจิตที่ตั้งต้นว่าเป็นบุญจิตที่ตั้งต้นว่าดี นั่นก็จะได้
1 2 3ขอมุมแคบนิดนึงหนึ่ง เดี๋ยวพี่บอล
โรวัดยอดแก้ว
แถวที่ 2ข้างหลังนะครับนับ1 2 3 แล้วขย่งก้าวขึ้นครับแถวที่ 2นะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายก็จะได้เดินทางมาที่พระธาตุหมื่นหินเสียงคือ เขาวงนะครับ นะครับที่จะ ให้การดูแลพระผู้เฒ่านะครับไม่ง่ายนะครับต้องนะครับจากผู้จัดงานนะครับบริเวณด้านหน้าประรำพิธีนะครับไม่ให้ จะไม่มีสิ่งใดๆที่จะไปกีดขวางต่อหน้าครูบาอาจารย์นะครับให้ครูบาอาจารย์ได้อธิษฐานมวลสารและพิจารณานะครับ ในความชราภาพขององค์หลวงปู่พวกเราจะสังเกตได้
5ชั้นดินและ14ชั้นบาดาล ได้มาในวิหารที่หลวงปู่ท่านได้เขียนไว้ ในพระมหา ซึ่งเราก็ได้เห็นของป้าต้อย ตัวแทนของลุงมอนอาภันเตทุกท่าน ได้ร่วมกันถวายงานหลวงปู่ สองแต่บุญประทายก็เปลือกเป็นบุญที่ไม่อดอยากไม่ยากไม่จน เพราะว่าพระยาวานอนจะไปอยู่ที่หินสร้างมา4 ปี มาอยู่3ตน หนึ่งใน5อย่าง ท่านหลวงปู่มหาธรรมยาน ผู้สร้างก็ได้ฝากความห่วงใยถวายฎีกาวัฒนะแรกนั่นก็คือ พระราชวัชระธรรมโสพล ครับเรียนเชิญนะครับสำหรับท้ายปีเก่า มาทำบุญ เทพผู้มีฤทธิ์ เพื่อจะมาปราบเป็นทหารเอกให้พระราม เมื่อได้ที่ใน พร้อมๆกันโดยเป็นคำว่าสาธุดังๆ3 ครั้ง ผู้ใด ประจำองค์หลวงปู่พร้อมโดยท่านพระครูประธรรม มีหลวงปู่ด้วยนะครับคือพระที่เมตตา ผู้ใดได้รับรอยยิ้มจากหลวงปู่ด้วยกันทุกผู้ทุกคน แต่ผู้ใดบ่เห็นให้เบิ่งอยู่ในจอเด้อ เบิ่งในจอบ่น้ำใจให้เบิ่งอยู่ในกล่องหอพยักกระหอบดอน ที่เพจ ทีมงานได้ปรับตัวขออนุญาตเรียนเชิญครับ หลักชัยในมณฑลพิธี เทียนมงคลในพิธี ที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญเราเทพเทวดามาร่วมอนุโมทนา
ภควาคือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
มาถวายรังผึ้ง เห็นไหมก็เป็น ได้จุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ
โก อัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโน สาวกสังโฆยาทิตังชตาริปุริสยุคานิอั อัตปุริสโภคานาเอสภะคะ นังโวสธังอุตมังวรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสสะ สัพพมังคลัง คันตุสัพ
ด็อกเตอร์ได้ตั้งสัตยาธิษฐาน อธิษฐานจิตเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่พระสงฆ์โดยการนำ เดมรดกสยามถวายให้หลวงปู่ได้ใช้ตามอัธยาศัยนะครับ3 ล้านบาทเป็นเบื้องต้น นี่ครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับ
ตุจเตชะสาชยสิทธิธนังราพังโสติภคยังสุขังตาโสติภวันตุเต ปะทัง โน กัมมะปะเน
อันนี้ก็ 5 บาทอ๋อ วันนี้5 บาท โอเคครับอันนี้50 บาท 50 บาท นี่เหรียญสาธุบารมีหลวงปู่
วันนี้นะครับการประกอบพิธี
เหรียญทองคำนะครับเหรียญทองคำ
เททองหล่อหนุมานนำฤกษ์
พี่ต่อหน้าผู้สร้างพี่ต่อหน้าพี่ต่อหน้าพี่ต่อหน้าผู้สร้าง
พิธีพีมวลสาร แต่ประกอบพิธีเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น
สร้างถวายปู่
พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ก้อง
ให้เป็นของขวัญปีใหม่ เป็นครั้งแรกนะที่หลวงปู่ปังปังเด้อปู่
ท่าน
ให้คนทำมวลสารเนี่ยโดยที่มีนาค
หลวงปู่มหาธรรมอาจารย์ก็จะได้เข้าสู่มณฑลพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล
เลย ทุกอย่างก็จะมีเนื้อเนี่ยลงไปหมด นะครับ ตามคติโบราณนะครับหนุมานทำอะไรสำเร็จทุกประการนะครับ
เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ต้องบอกว่าเป็นการจัดสร้างในวาระแรกของวัดพระธาตุหมื่นหิน ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เมตตาอย่างยิ่งครับที่ให้ทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่บอลพี่ต่อยเองเนี่ยนะครับสารงานต่อในเรื่องของหนุมาน เป็นสุดยอดเครื่องราง แห่งแดนอีสานก็ว่าได้นะครับ ในวาระนี้ถือเป็นวาระพิเศษที่เราศิษย์ทุกคนได้น้อมถวาย ไม่ว่าจะเป็นถวายงานถวายแรงกายแรงใจเพื่อ เป็นอนุสรณ์ในงานบุญประไทย
เอาน้ำตาลเขาเลือด
ซึ่งบุญประทายข้าวเปลือกค่ะ จะเป็นงานประจำปี ของทางภาคอีสานใช่
ของภาคอีสาน ซึ่งถือประเพณีธรรมเนียมอีสานมาตั้งแต่นานตการ นี่คือบุญประทายในช่วงเดือนของมกรา
เดือนสองเดือนสอง
กุมภา ประมาณนี้นะครับ เราลูกศิษย์ลูกหาก็ถือวาระอันมหามงคลเหล่านี้นะครับจัดสร้างวัตถุมงคล เครื่องรางอันศักดิ์สิทธิ์โดยถอดมาจากตำนานหลวงปู่โดยมีการนำของพี่บอลและพี่ต๋อย
ครับ
และคณะทีมงาน ของชาวมรดกสยามครับ
ผมอยากให้พี่น้องนะครับ ลองดูนะครับ วิชาเอกของหลวงปู่นะครับลองมีไว้ใช้กันนะครับทุกคนจะรู้ว่า ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของวิชาเอกของหลวงปู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับลองติดตามดูนะครับ
ลองเปิดใจบูชาดู
ครับไอ้ มวลสารสำคัญสำคัญเนี่ยครับได้มาจากไหนบ้างครับ
มวลสารสำคัญที่เราจัดเตรียมนะครับหลักๆเลยคือ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับปี21หลังหนุมานนะครับ2มวลสารหลวงปู่ทิมนะครับหนุมานหลวงปู่ทิมเนื้อนวะนะครับ ผงอุดดำ
สุดยอดเครื่องรางของเมืองไทย
ครับนี่ก็เป็นสุดยอดเครื่องรางของหลวงปู่ทิมอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่3เหรียญมงคลการเนื้อเงินหลวงปู่หมุนรุ่นแรก นะครับ เป็นมวลสารหลักนะครับ
แล้วก็จะมีผง
แล้วก็ จะมีพลอยเสก หลวงพ่อกลวยนะครับเอาไว้อุดก้นนะครับ พลอยเสก หลวงปู่ทิมมีนะครับพลอยเสก เจ้าคุณนอ นะครับ พลอยเสก แม่ชีบุญเรือน
ชีบุญเรือน
อีกเยอะเลย
แล้วก็พลอย ของหลวงปู่เองก็มีมาให้ อีกหนึ่งอย่างรวมเป็น5อย่างนะครับเราจะบดแล้วก็อุดเข้าไปใน
150
5ชนิด แล้วมวลสารอีกเยอะมากมายครับที่พี่น้องที่รวมกันมา เหมือนรวมเป็นงานบุญงานนี้มามอบให้นะครับ
มอบให้เรา
ร่วมแรงร่วมใจกัน
ร่วมแรงร่วมใจกันนะ
อีกหนึ่งมวลสารที่ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยองค์การพระเมืองไทยเนี่ยมอบให้ไว้นะครับก็คือท่าน
ใช่ ตาต้อย
คุณพิสาร เตชะวิภาค อุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยท่านเมตตามอบให้กับทีมงาน
ครับ
คือสำริดเลยนะพี่บอล
ใช่
สำริดโบราณ
สำริด
สำริดโบราณ
โบราณ อายุกว่าพันกว่าปีแล้วก็ ผงชานรงค์คำว่าชานรงค์เนี่ยเหมือนผงคุกลักครับที่
อยู่ใน
ออกมาจากพระ
พระประธาน
อายุกว่า200 ปีท่านได้มามอบในการจัดสร้างเครื่องรางครั้งนี้ครับ
ก็ทุกอย่างนะครับมวลสารทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ตอนนี้วันนี้เราหลอมนะ เราหลอมเป็นก้อนแล้วเราก็จะหลอมเป็นตัวอีกที อยากให้ลองเปิดใจและลองติดตามเครื่องรางของหลวงปู่ นะครับ หนุมานหมื่นหินรุ่นแรกลองติดตามดูนะครับ
เป็นหนุมานยุค9ค่ะก็คือยุคนี้คือเข้ายุค9แล้ว
ครับต้องกราบเรียนท่านผู้ชมว่าในวาระนี้นะครับขอเชิญพี่น้องร่วมบุญกัน ในเรื่องของบุญข้าวประทายกันนะครับท่านใดมาร่วมบุญก็สามารถติดตามได้ที่เพจมรดกสยาม
ครับ
นะครับแล้วก็ศูนย์จองชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็เพจวัดพระธาตุหมื่นหินทุกท่านร่วมบุญก็จะได้เครื่องรางเป็นที่ระลึกถือว่าเป็น ผลและกำลังใจในการทำงานสืบต่อไปครับ
เดี๋ยวยังไงเพจมรดกสยามเนี่ยจะประกาศศูนย์จอง
อีกรอบนึง
ให้ได้รับทราบทั่วกันครับอีกรอบหนึ่ง
เห็นว่าท่านหลวงปู่ท่านเมตตาให้เลิกบรรจองนะครับ
ใช่ค่ะหลวงปู่
เป็นวันที่มงคลวันหนึ่ง กราบเรียนหลวงปู่ว่าหลวงปู่ เราจะเปิด
ก็
แล้วเปิดจองวันไหนดีหลวงปู่ท่านเมตตาเขียนให้ ว่าให้เปิดวันที่6 มกรานะครับยังไงผมฝากด้วยนะครับวันที่6 มกราคมตามให้ดี
พร้อมกันทั่วประเทศไหมพี่บอล
พร้อมกันด้วย
พร้อมกันทั่วประเทศนะฮะ
เป็นลอกจากหลวงปู่เลยค่ะ
ฝากติดตามด้วยครับท่านผู้ชมครับ
รายการที่เราสร้างนะจะมี2รายการนะครับ2รายการก็คือองค์ลอยเป็นหนุมานแล้วก็เหรียญ มีทั้ง2รายการนะครับเดี๋ยวฝากติดตามชมกันนะครับฝากติดตามดูกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ